ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณวาริชครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
ครับผม วันนี้นะฮะก็จะนำเรื่องราวที่ค่อนข้างจะฟังแล้วอาจจะดูเหมือนจะใกล้ตัวนะฮะหรือบางทีอาจจะฟังแล้ว ดูเหมือนจะไกลตัวคุณผู้ฟังไปนะฮะอย่างกรณีเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะฮะหรือสั้นๆง่ายๆอย่างที่เราเข้าใจคือปัญหาของโลกร้อนนะฮะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าใครได้ติดตามข่าวก็จะมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับว่า น้ำแข็งตรงขั้วโลกใต้นะครับได้แตกตัวนะฮะออกมาแยกตัวออกมาจากแผ่นของทวีปในขั้วโลกใต้นะฮะซึ่งไอตัวแผ่นที่ น้ำแข็งที่ตัวแยกออกมาเนี่ยครับมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับคือมีเทียบกันว่ามีขนาดใหญ่กว่ากรุงเทพถึง4เท่านะฮะแล้วก็สูงกว่าตึก มหานครนะครับตึกที่สูงที่สุดในกรุงเทพณตอนนี้นะฮะ แผ่นน้ำแข็งดังกล่าวเนี่ยได้แยกตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีการ คาดการณ์นะครับต่างๆนั้นไปกันต่างๆนานานะครับนักวิทยาศาสตร์เองก็ พยายามวิเคราะห์แล้วก็เฝ้าติดตามปรากฏการณ์นี้อยู่ อย่างใกล้ชิดพอสมควรนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกถึงสภาพภูมิอากาศของโลกที่กำลังร้อนขึ้นนะฮะจากการ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นตัวการหลักที่ทำให้ บรรยากาศของโลก อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต่อหายนะพอสมควรนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับไอ้เจ้า แผ่นเปลือกน้ำแข็งที่หลุดออกมานะครับซึ่งเป็นชิ้นที่3แล้วนะครับเมื่อก่อนจะมีชิ้น A ชิ้น B นะฮะตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่า ชิ้น A ชิ้น B แล้วก็ ส่วนที่แยกออกมาล่าสุดตรงนี้นะครับเป็นชิ้น C นะฮะ น้ำจะท่วมโลกหรือเปล่านะฮะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ยัง ไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำทะเล
ครับ
นะฮะเพราะว่า ตัวน้ำแข็งที่แยกออกมานะครับที่แตกออกมาเป็นน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในทะเลอยู่แล้วนะฮะหมายถึงว่าเป็นเปลือกแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่อยู่ในทะเลอยู่แล้วดังนั้นการแยกตัวออกมาอาจจะยังไม่ได้มีผลกระทบในเชิงของการเพิ่มขึ้นของน้ำทะเลอย่างรวดเร็วขนาดนั้นนะฮะแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้าง ร้ายแรงอยู่พอสมควรนะฮะในขณะเดียวกันนะครับเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาทางธนาคารพัฒนาเอเชียและก็สถาบันโพสต์ดัมซึ่งเป็นการวิจัย เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับได้ออกรายงานเรื่องภูมิภาคที่มีความเสี่ยงนะฮะ ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งใน ประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ10อันดับแรกของโลกเลยนะฮะในดัชนีในแผนที่ดัชนีชี้วัดความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับไทยอยู่ในอันดับที่10ของประเทศที่มีความเสี่ยงเป็น10อันดับแรกของโลกนะฮะที่มามองดูว่าสถานการณ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลกในปัจจุบันนะครับประเทศไทยเราอยู่ใน ส่วนไหนนะครับไทยอยู่ในอันดับที่ 22 ของโลกนะครับในเป็นประเทศที่มีอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ค่อนข้าง สูงอยู่พอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับ
ครับ
ประเทศอื่นๆที่อยู่ใน 10 อันดับแรกนะครับ 10 อันดับแรกเป็นประเทศที่มีเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะครับที่ขนาดใหญ่นะครับอย่างแน่นอนครับว่ามีจีนนะครับเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็มีสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีอินเดียมีบราซิลมีญี่ปุ่นนะครับซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่มีการ อุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับ ประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่ในติดอันดับต้นๆของโลกแต่เป็นประเทศที่อยู่ใน เป็นประเทศกำลังพัฒนานะฮะก็ค่อนข้างเรียกว่า ส่งสัญญาณว่า อัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของไทยนั้นก็อยู่ในระดับที่สูงมากๆนะฮะถ้าเทียบกับประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงๆที่เป็นประเทศอุตสาหกรรมนะฮะ ทีนี้ในงานวิจัยนะครับของธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับก็ระบุว่า กรุงเทพมหานครนะครับเป็นหนึ่งใน 20 เมืองใหญ่ที่คาดว่าจะได้รับความเสียหายจาก น้ำท่วมนะครับ ซึ่งในประเทศ 20 เมืองใหญ่ๆก็ได้แก่อย่าง กวางโจวเซินเจิ้นนะครับที่จีนมุมไบที่อินเดียโฮจิมินห์ที่เวียดนามนะครับจาการ์ตาที่อินโดนีเซียแล้วก็ มีนาโกย่าที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นกลุ่มประเทศเป็นเมืองนะครับที่จะได้รับผลกระทบแน่ๆจาก ปัญหาน้ำทะเลที่สูงขึ้น นะครับ
ครับ
ครับซึ่งในรายงานฉบับดังกล่าว ก็ พูดถึงภูมิภาคซึ่งเป็นภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็เป็นในโซนของอาเซียนของเรานะครับซึ่ง ก็มีอินโดนีเซียนะครับที่จะเป็นประเทศที่จะได้รับ ผลกระทบมากที่สุดในภูมิภาคตรงนี้นะครับโดยคาดว่าในปีค.ศ. 2100 นะครับจะมีจำนวนประชากรอยู่ราวสัก6 ล้านคนนะครับจะได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมแนวชายฝั่ง นะครับทุกปีนะครับแล้วก็นอกจากนี้พื้นที่ชายฝั่งหรือพื้นที่ราบลุ่มในภูมิภาคอาเซียนเองจะได้รับความเสี่ยงต่อน้ำท่วมเพิ่มขึ้นนะครับ19 เมืองจาก 20 เมืองในภูมิภาคนะครับ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับว่ากรุงเทพก็เป็นหนึ่งในเมืองที่เสี่ยงนะครับว่าต่อไปเราอาจจะจมอยู่ใน บาดาลได้ถ้าหากว่า เรายังมีอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในระดับเท่านี้นะครับซึ่งจะทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ไปอีกนะฮะตาม Paris Agreement นะครับหรือว่าข้อสัญญาพันธสัญญาในปารีสที่ โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐประกาศว่าตัวเองจะถอนตัวประกาศถอนตัวไปแล้วว่า ไม่สนใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่า ปัญหาโลกร้อนนั้นเป็นปัญหาที่ จริงนะครับเขาคิดว่าปัญหาโลกร้อนปัญหาที่ คนอุปโลกกันขึ้นมาแล้วก็ไม่เชื่อแล้วก็พยายาม ดึงเอาพลังงานถ่านหินออกมาใช้เรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ถูกตั้งคำถามอยู่ เยอะนะครับแล้วก็คนแม้แต่คนในประเทศเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ เห็นด้วยกับนโยบายของทรัมป์ในการจัดการเรื่องของปัญหาโลกร้อนซึ่งเป็นปัญหาที่ ไม่ใช่แค่ว่า ประเทศนี้ปล่อยก๊าซแล้วจะได้รับผลกระทบแค่ประเทศเดียวนะฮะแต่เป็นการได้รับผลกระทบไปทั่วทั้งภูมิภาคนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่ไทยเองก็เป็นประเทศที่พึ่งพา เป็นประเทศที่มีการทำเกษตรกรรมนะครับเป็นอันดับต้นๆ การที่ อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้นะครับก็จะส่งผลกระทบต่อการผลิตอาหารนะครับแล้วก็ราคาของ การ เพาะปลูกต่างๆก็จะสูงขึ้นนะครับผลตอบแทนจากการเพาะปลูกข้าวต่างประเทศของอาเซียนก็จะต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งคาดว่าภายในปี 2100 นะครับก็จะ การเพาะปลูกข้าวก็จะลดลงถึง 50% นะครับจากสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะฮะซึ่งก็
ครับ
ลองกลับมาดูในหน้าข่าวสื่อบ้านเราณตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าบางจังหวัดเนี่ยก็มีน้ำท่วมแล้วก็บางจังหวัดก็มีภัยแล้งนะฮะเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือบางจังหวัดเนี่ยอาจจะมีทั้งแล้งและก็ท่วมไปพร้อมๆกันนะฮะอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ปัญหา ของ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือว่าโลกร้อนเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้ตัวเรานะฮะหรือแม้กระทั่งการที่ราคาผลผลิตนะครับการผลิตอาหารที่ลดลงนะครับทำให้เราต้องซื้อใช้จ่ายกันในราคาที่สูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะวกกลับมาดูว่าตรงเป็นผลกระทบที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วนะตอนนี้นะฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดแค่เพียงว่าน้ำแข็งขั้วโลกละลายอาจจะดูเหมือนจะไกลนะฮะแต่ว่า พอกลับมาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณที่กำลังบอกว่าโลกกำลังร้อนขึ้นและถึงเวลาที่เราควรจะหันมาทำอะไรก็ตามที่ช่วยให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งแน่นอนครับว่าเราทุกคนรู้ว่าก๊าซเรือนกระจกหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกเปลี่ยนไปและอาจจะทำให้เกิดหายนะครั้งยิ่งใหญ่ได้นะฮะซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเกินตามที่คาดการณ์ก็ปี 2100 ก็จะเกิดปรากฏการณ์ ที่ส่อให้เห็นถึง สถานการณ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าหากยังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับที่ อันตรายเป็นอันตรายอย่างปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับปี 2100นี่คศใช่ไหมฮะ
ครับ คศครับ
ถ้าเป็นพศนี่ก็เท่าไหร่อะ
ก็อีก
2643เหรอ
ก็สักประมาณอีกสัก33ปีถ้าโดยประมาณก็
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ2,000เท่าไหร่เนี่ย
2,100 ครับตอนนี้เราอยู่ที่ 2,000
ตอนนี้เราอยู่ 2017 16
17 10 ใช่ครับ11ฮะก็อีก
อ่า ถ้า 2001ก็ไม่ถึง100 ปี
ไม่ถึง100ปี โดยประมาณนะฮะ
ครับ
ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่นำหยิบยกขึ้นมานะครับเพื่อ
มี
ให้เราเองได้ตระหนักนะครับแล้วก็ช่วยกันลดการใช้ก๊าซนะครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากที่สุด
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ